พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Benelli ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า TRK ห้าศูนย์สอง และ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นั้นเป็นบิ๊กไบค์ยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของ Benelli มันได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายในยุโรป โดยเฉพาะอิตาลีนั้นเป็นตลาดใหญ่ของบิ๊กไบค์ปรากฏว่า TRK ห้าศูนย์สอง และ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ทำยอดขายแซงหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นไปอย่างมากมายหลายรุ่น จากสถิติตัวเลขการขายบิ๊กไบค์ในอิตาลีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ปรากฏว่า Benelli TRK ห้าศูนย์สอง และ ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นั้นทำยอดขายอันดับที่สี่ โดยเป็นการเปรียบเทียบรถบิ๊กไบค์ทุกขนาด ซี ซี ตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไป และมันเป็นบิ๊กไบค์ขนาด ห้าร้อย ซี ซี เพียงรุ่นเดียวที่ติดอันดับท็อป สิบ ของอิตาลี โดยอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นของ Honda เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ อันดับที่สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส อันดับที่สามครับ Honda ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพัน แอล Africa Twin และอันดับที่สี่ก็คือ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ อันดับห้า Yamaha Tracer เก้าร้อย อันดับที่หก บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอ อันดับที่เจ็ด Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ อันดับที่แปด Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด อันดับที่เก้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า และอันดับที่สิบ Ducati Scrambler แปดร้อย ซี ซี ก็จะเห็นนะครับว่า Big Bike ทุกขนาด ซี ซี นั้น Benelli TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ทำยอดขายได้อย่างไม่น่าเชื่อครับว่าจะสามารถแซงหน้าญี่ปุ่นได้อย่างมากมายทีเดียว สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มี สาม สี standard ให้เลือกก็คือ สีขาว สีเทา และสีน้ำเงิน ส่วนสีเหลืองเป็นแบบ Limited Edition โดยเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปี ไม่จำกัดระยะทาง ต้องบอกเลยครับว่าใครที่เป็นสาย touring adventure รุ่นนี้สุดคุ้มทีเดียว ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเบาะนั่งสูง แปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ปี สองพันยี่สิบ แปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และในปีนี้ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ครับ ให้คนเอเชีย คนไทยขับขี่ได้ง่ายขึ้น คล่องตัวมากขึ้น ความสำเร็จของ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นั้นเกิดจากการดีไซน์ที่ให้ความสวยงาม ลงตัว สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะการดีไซน์จะงอยปากด้านหน้านั้น ให้ความเฉียบคมเป็นอย่างยิ่ง มันคือ Touring Adventure ที่มีขนาด ห้าร้อย ซีซี แบบ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหกแปด ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง ให้พลังแรงม้าสูงสุด สี่สิบเจ็ดจุดห้าหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ สี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที ถังน้ำมันจุ ยี่สิบ ลิตร กระจกมองหลังขนาดใหญ่ขึ้น ปรับดีไซน์แหลมคม และมีการพิมพ์ลายคาร์บอนไฟเบอร์ บวกโลโก้ของ ที อาร์ เค เข้าไป ชุดเรือนไมล์ผสมอนาล็อกบวกดิจิตอล วัดรอบเข็มนะครับ เดิมเป็นพื้นสีดำ รุ่นใหม่เป็นพื้นสีขาวตรงวัดรอบ เห็นเด่นชัด สังเกตง่าย การ์ดแฮนด์ดีไซน์ใหม่ ให้ความหรูหรา ทนทาน คานอลูมิเนียมผสมพลาสติก ปลอกแฮนด์ออกแบบใหม่ ให้ความกระชับมือ พร้อมโลโก้ ที อาร์ เค น็อตปลายแฮนด์ก็ดีไซน์ใหม่เช่นกันครับ นอกจากนี้แล้วสวิตช์แฮนด์นะครับยังมีการปรับให้มีไฟเรืองแสงที่ขอบๆตามร่องของสวิตช์ให้ความโดดเด่นและสะดุดตา handlebar เปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีดำด้าน มีแถบเส้นวัดระยะในการปรับองศาของแฮนด์ช่วยให้การปรับแฮนด์นั้นทำได้ง่ายขึ้น จุดที่สร้างความโดดเด่นให้กับเครื่องยนต์ก็คือ มีการ์ดพลาสติก ดีไซน์เท่ ป้องกันทางฝาครอบคลัตช์นะครับในการที่หากเกิดอุบัติเหตุแล้ว ฝาครอบคลัตช์จะไม่แตกครับสำหรับกุญแจของ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นั้นเป็นแบบมีดพับ ให้ความโดดเด่นสะดุดตา เท่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร แร็กท้ายดีไซน์ใหม่ เป็นโลหะผสมอลูมิเนียม ให้ความหรูหราสะดุดตามากขึ้นกว่าเดิมที่เป็นโครงเหล็ก รวมถึงเบาะนั่งแบบ low seat ให้ความสูง แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ขับขี่ง่ายนะครับ คนที่ตัวไม่สูงมากนักก็ขับขี่ได้ ในส่วนของโครงตัวถังท่อเหล็กกลมนั้นนะครับก็มีการออกแบบสีสันใหม่จากเดิมสีดำเงา เปลี่ยนเป็นสีดำด้าน พร้อมลายกราฟิกใหม่ให้ความดุดันเร้าใจ เข้าถึงจิตวิญญาณของการเดินทางอย่างแท้จริง จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ก็คือว่ามันมี upside down หน้า ขนาดแกนที่ใหญ่ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร รวมถึงโช้คอัพหลังเดียวที่ปรับระดับได้ ดิสเบรกหน้าคู่ สอง ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจานเบรก สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ของ Bosch ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบครับ ขนาดจาน สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ของ Bosch เช่นกัน โดยวงล้อหน้าหลังเป็นแบบซี่ลวด ขนาดยาง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปดสิบ ขอบ สิบเก้า นิ้ว ยางหลัง หนึ่งห้าศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว หลายคนที่ขับขี่รถแนวนี้ก็คือ Adventure Touring ต้องมีการติดตั้งปี๊บหรือว่ากระเป๋าหลังนะครับทั้ง สาม ใบ ให้ดูแล้วมีความแน่นนะครับดูแล้วมีความเท่ เวลาเดินทางไกลนั้นก็สามารถบรรจุของสัมภาระต่างๆ ลงในกระเป๋าได้อย่างมากมายทีเดียวสำหรับ TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ในตลาดเมืองไทยนั้นต้องบอกเลยครับว่า โดดเด่นไม่แพ้กับอิตาลีแต่อย่างใด มันคือ Adventure Touring อันดับที่ หนึ่ง ของ Benelli ที่มียอดขายสูงสุดติดอันดับท็อป สิบ ของ Big Bike ในเมืองไทย ด้วยราคาค่าตัวที่ไม่แพงเกินไปนะครับ สองแส ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท บวกกับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ให้พลังแรงม้าอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม รับประกัน สาม ปี ไม่จำกัดระยะทาง ต้องบอกเลยครับว่า ใครที่ชอบแนวทางของการเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ ลองเปรียบเทียบดูครับ จุดต่อจุด TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นั้นให้ความคุ้มค่าอย่างชัดเจน หลายคนเป็นห่วงเรื่องของศูนย์บริการ ต้องบอกเลยครับว่าซื้อที่ไหนก็บริการที่นั่น ถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆแล้วโดยเฉพาะสี่ค่ายญี่ปุ่น แน่นอนครับว่าศูนย์บริการอาจจะมีน้อยกว่า แต่ในอนาคตนั้นผมก็เชื่อว่า กระแสของ Benelli ในเมืองไทยจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลให้มีศูนย์บริการและโชว์รูมมากขึ้นตามไปด้วย มาดูกันครับว่า Benelli TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ในตลาดเมืองไทยจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ